มะม่วงเบาหลังบ้านออกช่องามๆมาเลยครับ ต้องเจอเมนูนี้เข้าไปครับ น้ำปลาหวาน เอามาแควกกินให้สะใจไปเลยครับ เริ่มกันเลยครับ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับ ครึ่งกิโลหรือ 500 กรัมครับ ยังไม่ต้องจุดแก๊สนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาอีก 6 ช้อนโต๊ะครับ ใส่กะปิหวานลงไปอีก 3 ช้อนโต๊ะครับ กะปิหวานเป็นกะปิของทางใต้นะครับ ใครไม่มีก็ใส่กะปิธรรมดาไปได้นะครับ หรือถ้าสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยครับ ต่อไปเชฟก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปอีก 100 มิลลิลิตรครับ แล้วก็คนให้ทุกอย่างละลายก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มจุดไฟได้เลยครับ ใช้เป็นไฟเบาไปเรื่อยๆนะครับ เราจะคนให้ทุกอย่างละลายให้เข้ากันให้หมดเลยครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ ระวังจะไหม้นะครับ คนจนละลายเข้ากันดีแล้วเนี่ย เขาจะมีความหนืดๆขึ้นมาแล้วนะครับ เชฟปิดแก๊สเลยครับ รอให้ทุกอย่างเย็นตัวลงให้หมดก่อนนะครับ เขาจะมีความหนืดขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ คราวนี้ก็กุ้งฝอย 500 กรัมครับ โรยลงไปให้ทั่วๆเลยครับ หอมแดงซอยอีก 100 กรัมครับ โรยลงไปทั่วๆเช่นกันครับ พริกจินดาเขียวแดงนะครับ โรยลงไปประมาณ 20 เม็ดครับ หรือแล้วแต่ความชอบเลยครับ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยครับ เนี่ยแหละครับ ตอนนี้ก็มีความหนืดลงมาแบบได้ที่แล้วครับ เพิ่มทุกอย่างเข้าไปอีกก็จะเข้มข้นขึ้นเลยครับ น้ำปลาหวานที่ได้เนี่ย เนื้อจะเนียนใสมากๆเลยนะครับ แล้วก็หนืดข้นดีจังเลยครับ สูตรนี้หากทานไม่หมดเนี่ย สามารถนำเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้เลยนะครับ ถึงเวลาจะกินก็ออกมาอุ่นเล็กน้อยนะครับ น้ำปลาหวานสูตรเชฟจอมหอมครัวนี่จะมีความหนืดความเข้มข้นมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีมะม่วงเบาเนี่ยก็ใช้เป็นมะม่วงเปรี้ยว เอาเปรี้ยวจัดๆไปเลยนะครับ